สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต๊าบจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามารีวิวตัว Wildtrak นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีในส่วนของตัวท็อปขับ 2 กับท็อปขับ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นท็อปขับ 2 ราคา 1,32,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ที่แต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะติดในเรื่องของสกู๊ปนะครับ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้จะทำเป็นสีตัวรถนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ติดเป็นตัวกันชนนะครับ หน้า F150 Spider นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะมีไฟ 3 ตำแหน่งนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้สีขาวหรือสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็ทำตัดนะครับ เป็นอักษรคำว่า ฟอร์ด นะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ F150 Spider นะครับ จะมีไฟตัว C ที่กันชนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกนะครับ ตัว เซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เราติดให้คืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ bi-projector นะครับ ติดตัวนี้ติดเพิ่มก็คือจะมีในส่วนของ ไฟ Mustang นะครับ 3 ขีดนะครับ ไฟ daytime ตัวนี้จะมีมาอยู่แล้วนะครับในรุ่นของตัว Wildtrak แล้วก็ที่ติดเพิ่มขึ้นมาตัวจะเป็นไฟตัวกรอบเหลี่ยมนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นไฟเหลี่ยมหรือไฟกลมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตาแดงนะครับ สามารถเลือกได้เช่นกันว่าจะเอาตาแดงหรือเอาตาน้ำเงินนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างของเจ้า Wildtrak คันนี้กันนะครับ เมื่อกี้เราดูภายหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ ที่รับมาจากตัวด้านหน้าของตัว F150 Spider นะครับ ถัดมานะครับเป็นในเรื่องของแม็กยางนะครับ แม็กคันนี้นะครับจะเป็นแม็กแบบ 6 ก้านนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของยางนะครับ ยางจะเป็นยางของ Monster นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะครับทับ65 R18 นะครับ ตัวในเรื่องของแม็กยางตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นในส่วนของ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ติดเพิ่มให้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย นะครับ ตัวราวหลังคาตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากตัว Wildtrak นะครับ เป็นชุดแต่งของโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับ ติดเพิ่มในเรื่องของลายสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะติดคำว่า Raptor นะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับตัวนี้เลยลูกค้า request ในเรื่องของบันไดข้างนะครับ จะใส่เป็นบันไดของตัว Raptor นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นในเรื่องของตัวรองมือเปิดนะครับ เพื่อกันรอยขีดข่วนนะครับ เวลาเราเปิดประตูนะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ roll bar นะครับปี 2021 นะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar จะเป็นสีดำแล้วนะครับ จะมีสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็ติดคำว่า Raptor ด้านหลังด้วยนะครับ พร้อมด้วยสติกเกอร์นะครับเป็น 4x4 นะครับ เดี๋ยวเราถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ จะบุหนังนะครับ เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีเดินตะเข็บนะครับ เป็นสีส้มนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะมีในเรื่องของ Cruise Control มาให้นะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นในเรื่องของมัลติมีเดียนะครับต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของคันนี้นะครับ จะเป็นไฟนะครับ จะเป็นไฟออโต้นะครับ จะมีก้านที่ปรับระดับของไฟสูงได้นะครับ ก็มีไฟส่องกระบะทางด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก้านปัดน้ำฝนนะครับ อัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับในเรื่องของ iOS นะครับ สามารถเชื่อมต่อสายเข้าได้เลยนะครับ เกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เบาะคันนี้นะครับเดินได้นะครับเป็นสีส้มนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak คันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เบาะคนขับนะครับ สามารถปรับได้นะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ด้านข้างของ Wildtrak ก็จะมีในเรื่องของ scuff plate นะครับ ที่มีอักษรคำว่า Ranger ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวท้ายของตัวรถกันนะครับ ก็เริ่มจากตัวกระบะนะครับ หลังกระบะนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในเรื่องของ Easy Lift นะครับ ที่มีเฉพาะใน Wildtrak นะครับ ตัวนี้สังเกตได้ว่านะครับ ตัวนี้จะมีก้านนะครับที่ช่วยในการผ่อนแรงนะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับ สามารถยกกระบะได้ง่าย ๆเลยนะครับ ด้วยมือเดียวก็ได้อย่างแบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกันชนให้นะครับ เป็นของ Hamer นะครับ จะมีห่วงสีแดงนะครับ2ห่วงนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องทะเบียนนะครับ2ตำแหน่ง นะครับ แข็งแรงแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฮไลท์นะครับ ไฟนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับจะมีไฟนะครับเป็นสีแดงนะครับ ด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนอักษรนะครับคำว่า Ranger นะครับ ให้กลายเป็น Raptor แบบนี้นะครับ ติดเพิ่มเติมตัวนี้นะครับ จะเป็นรองมือเปิดนะครับ ทรงปลายดาบนะครับ มันจะมีทรงปกติกับทรงปลายดาบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกับรถ Wildtrak คันนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจตัว Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว XLT หรือเป็น Wildtrak แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามแคมเปญกับต๊าปได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อนะครับ 0830902875 นะครับเดี๋ยวต๊าปจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็นะครับสำหรับแคมเปญคันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นดอกเบี้ยต่ำเป็น 0%นะครับหรือว่าอยากได้เป็นชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับเป็นในเรื่องของส่วนลดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็วันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford Ranger หรือว่าเป็นตัว Everest นะครับ ให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ